สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition 0.15.4 นะครับ แล้วทำไมผมถึงมาอยู่นะ <laughs> ก็ มีตัวโปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมดิ เป็นตัวเกมที่แบบลง Windows 10 นะครับ ไม่ใช่ลงด้วยมันแบบเขาลงคือลงในตัวเกมอะนะ คือในตัวเกมเป็น Windows 10 นะครับ โอเคก็ไม่ได้มีการแก้อะไรหรอกนะครับ ก็ส่วน ก็ส่วน skin อะไรก็เขายังไม่ปลดล็อกนะฮะ ก็ไม่ใช่เป็นตัวปลดล็อกนะฮะ ก็แค่มีการแก้ไขในเกมแค่นั้นแหละนะ ก็โอเค เดี๋ยวลองเข้าในเกมดูนะ เนี่ย Survival ก็เป็นอะไรที่หนาวมากๆครับ ฝนตกนะ บรรยากาศค่อนข้างจะ พอดีนะ อยู่คนเดียวด้วย โอเคนะครับ ก็เห็นว่าจะเห็นว่าหลอดเลือดนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ดูแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยว เนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบแจ๋วมากครับ ผมอยากได้แบบตัวแบบธรรมดาแบบนี้แหละนะ แล้วก็แค่มีเลือด ไม่ใช่ แค่เป็นเหมือน Windows 10 แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ นะ ก็แบบนี้ก็แจ๋วแล้วนะครับ ไม่ต้องลงแสงเงาแสงงูอะไรนะฮะ ก็ผมไม่อยากลงหรอกนะ มันแหลกเครื่องไม่รับรองเท่าไหร่แล้วนะฮะ คือถ้าเล่นธรรมดาก็พอไหวนะครับ แต่ถ้าแบบอัดคลิปไปด้วยนี่คือแบบไหวอยู่นะครับ แต่มันแบบแหลกๆยังไงไม่รู้ไม่ชอบนะฮะ ก็เลยไม่ลงนะฮะ ไม่ชอบเล่น โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ก็ผมไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เป็นตัวเกม Windows 10 นะครับ เครดิตก็มีใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ให้นะฮะ ก็เป็น เครดิตนะครับ อยู่หน้าเกมนี้เลยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ นะครับ XDROID นะฮะ โอเคนะครับ ก็เครดิตตามนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนลิงก์คลิป ลิงก์เกมนะครับ ผมไว้ใต้คลิปแน่นอนครับ ลองกดเข้าแล้วก็กดตรงดาวน์โหลดฟรีนะฮะ จะมีนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ต้องลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรก็ สอบถามมาได้นะครับ โอเค แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ